สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตากินิคมบันเทิงโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้เรามาทำการหย่อนปั๊ม submerse พลังงานแสงโซลาร์เซลล์ test น้ำให้ลูกค้าหย่อนไปในระยะ 80 เมตรนะครับ แนวดิ่ง 80 เมตร ส่วนปั๊มรุ่นนี้ head 125 เอาไม่อยู่นะครับ เราต้องลง head ที่ 200 ครับ โดยทีมงานช่างเต๋า นะครับ หย่อนช่างเต๋า เป็น ผู้คนบริหาร ระบบนะครับ แล้วก็ ใช้องค์ประกอบแผ่นโซลาร์เซลล์ 465 วัตต์ของ AJ เทียวันนะครับ mono half cell ช่วงนี้ก็เป็นการ test ก็จะมีเศษใบไม้อะไรปลิวเข้านะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้ง ใบยางพาราก็เยอะใบแห้ง ก็มากับตามลม ก็จะอาจจะส่งผลกระทบ ต่อการทำงานของปั๊มนะครับ ที่ใช้นี้ก็มีปัญหาเรื่องส่งน้ำ พอดูดน้ำลงไปนะครับ มันจะแห้งเป็นชนิดโพลี400ไอ้340 วัตต์นะครับ ก็มีปัญหาเรื่อง แสง drop นิดหนึ่งก็ทำน้ำไม่ขึ้นแล้ว เพราะว่า head เขาอยู่ลึกมาก อยู่ที่ 80 ครับ แต่ในเรา ทีมงานเราก็กำลัง test ไปอยู่ในที่ระดับ 80 เหมือนกัน ว่าน้ำจะหยุดไหม แต่ใช้แผ่นโพลีนะครับ น้ำออกประมาณ เท่าหัวแม่โป้งนะครับ แต่รู้สึกว่าหย่อนดูดทีแรกประมาณ 70 เมตรแห้งนะครับ ทีนี้เราเอาไปที่จุดที่ อยู่ในระดับ 80 เมตรนะครับ ตอนนี้ ว่าน้ำเขาจะหมดไหม ก็คิดว่าจะหย่อนถึง100นะครับ head เพราะว่า head เขาอยู่ที่ 200 อย่าหย่อนที่100 เมตรว่าจะไหวหรือเปล่า ถ้าไหวก็ จะ น่าจะหย่อนอยู่ในพิกัด100 เมตรแล้วครับ เพราะหน้าน้ำเขาลึกซะเหลือเกิน อยู่ ในเนินเขา ในเนินนะครับ เป็นเนินเป็น แหล่งภูเขานะครับ อยู่ย่าน อำเภอคำชะอี อยู่แถว ภูศรีฐานนะครับ ก็ขึ้นชื่อเรื่อง ความ เป็นป่าพง ดงใหญ่นะครับ ภูศรีฐาน ตำบลคำชะอี ขอบคุณมากนะครับสำหรับแฟนๆที่ ติดตามทีมงานช่างนิคมบันเทิงโซลาร์เซลล์ ขอบคุณมากนะครับ FC ขอบคุณครับ